โบ โบอยู่เฉยๆผมนะเวงทอง
โอ้ตัวใหญ่นะพ่อเนาะ กี่ปีแล้วครับพ่อนี่
ใบชนำเชียงเฮ้ย
3 ปีกว่า
3 ปีกว่าแล้ว
โอ้ใหญ่มากๆเลย
โอ้ทมนะนี่ก็พวก
แต่ว่าไม่ได้ขายนะ
เต้
ไม่ได้ขายไว้โพพันก่อน
ยืงเลี้ยงมือเชียงไม่ชัวร์ถึงที่เมียลานะ
<laughs> อ๋อ โอ้สวยงามมากๆครับผู้ชมครับ ใช้ได้เลยอ่ะพ่อออกได้เลยครับ เมื่อกี้ที่พ่อบอกว่าเลี้ยงวัวแล้วมันมีความสุขเหรอ
ก็มีความสุขเลยไม่รู้จะทำอะไร
ยัง อายุเท่าไหร่ครับนี่
70แล้ว
70แล้ว
ครับ70
ยังเลี้ยงแบบมีความสุขอยู่
ครับงั้นไงนาไม่มียากินกันนี่บดไอเนเปียให้กิน
อ๋อมีหญ้าเนเปียด้วย
ครับมียาเนเปียเป็นรอง
ครับ ครับผม
อันนี้อิ่มแล้วนี่ กินทั้งวัน
กินทั้งวันเลย
ครับกินทั้งวันเนี่ย
<laughs> มีหัวอาหารมีรำบ้างไหมครับนี่
ไม่มีหรอก
เลี้ยงธรรมชาติจริงๆ
เรื่องธรรมชาติ
โอ้แต่ว่าธรรมชาติแบบนี้พ่อนะไม่เสียหายเลยนะ <laughs> ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ครับ
อ้วนดีเลย สวัสดีครับคุณตา
ครับ
ตอนนี้คุณตาจะเอา
เอา ยาให้วัวกิน
เชิญเลยครับ
ครับครับ
คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
พันชาลีด้วยปลามันด้วย
โอ้โหตัวนี้ทำไมมันใหญ่จริงเลยครับคุณตา
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
คุณตาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
โอ้เลี้ยง20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี
ครับ
เมื่อก่อนนี่เลี้ยงวัวตัวเล็ก
เล็กๆตัวกระโดนนะ
ๆครับผม
อันนี้เลี้ยงตัวใหญ่
ทำไมถึงได้เปลี่ยนมาเลี้ยงตัวใหญ่ครับคุณตา
ก็อยากได้เลี้ยงไอ้ตัวใหญ่ราคามันดี ตัวเล็กราคาไม่ดีหรอก
ครับผม ตัวเล็กราคาไม่ดี
ครับ
ตัวใหญ่ราคาดีมาก
ราคาดีมากเลย
ครับผม
ครับ
เห็นว่าคุณตาซื้อวัวมาแพงด้วยนะ
ครับซื้อมาแพงเลยซื้อมาตั้ง110,000
เท่าไหร่นะ
110,000เนี่ย
110,000
ครับ 110,000
ตัวไหนครับคุณตา
ไอ้ตัวลายเล่นู่นเลย
ตัวผู้เมื่อกี้น่ะ
ครับ
โอ้โห ทำไมถึงกล้าซื้อวัวราคาเป็นแสนครับคุณตา
โอ้ เอามาไว้ทำพันธุ์นะพ่อพันธุ์
อ๋อ
ตัวเมียมันเยอะ
ครับผม ตัวเมียของคุณตากี่ตัวครับ
12 13 ตัวเนี่ย
12 13 ตัว แต่ว่าเป้าหมายก็คืออยากจะได้
อันนี้ทองหมดแล้วนี่ทอง
ทองกับชาเล่ตอนนั้นเลยใช่ไหม
ทองกับชาเล่ปลามันด้วยเนี่ยปลามันเนี่ยตัวใหญ่ที่อยู่นู่นมี
อ๋อ มีหลายตัวเลยพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์มี4 ตัว
ครับผม อันนี้คือพื้นที่ที่เอามาผูก
ครับ
ทำไมต้องเอามาผูกครับคุณตา
ปลูกให้กินยาถึงนี่เลย สมบูรณ์เมินอันนี้
คุณตาจะเอา40,000 บาท
90,000 2 ตัว
90,000 2 ตัว
ครับ
วัวบรามัน
ปลามัน
ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวผู้ หูยาวเนี่ยหูยาวเนี่ย
ฮินดูบราซิลนะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับเราจะได้เห็นวัวพร้อมกัน
ครับ ครับนี่วัว
อ๋อตัวนี้แหละครับคุณตา
ครับ2 ตัว
ตัวละ
ตัวละ
45,000
45,000
2 ตัว 90,000เนาะ
ครับ2 ตัว 90,000
อ๋อตัวนี้นะผู้ชมครับ โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะคุณตา
ครับใหญ่
อันนี้คือวัวหูยาว
วัวหูยาว
ตัวละ 45,000
ครับตัวละ 45,000
เป็นพ่อพันธุ์ได้ไหมครับ
เป็นได้เนี่ยพ่อพันธุ์เป็นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้แล้ว
ครับขึ้นได้แล้ว มากลับบ้านมา
ตัวใหญ่นะคุณตาเนาะ
ไปกินครับ
อันนี้ให้กินอะไรบ้าง
อันนี้เพิ่ง2 ปี 2 ปีอย่างนี้
คุณตาให้กินอะไรบ้าง
ให้กินแต่ยาเนี่ยยานี่ เอายานี้ให้กินเนี่ย ข้าว
หญ้ากับใบข้าว
ครับ
โอ้ตัวใหญ่มากๆเลยนะผู้ชมครับ ทำไมวัวฮินดูบราซิลของคุณตาไม่ผอมเลยครับ
ไม่พอหรอก
แปลกนะคุณตานะ ปกติเขาดูแลยากนะ
<laughs> กิน ครับกินยาดี
กินหญ้าดี
ครับกินยาดี
ขึ้นแม่น ผสมได้แล้วใช่ไหมครับนี่
ครับทำได้แล้วถ้าเอาไปทำพ่อพันธุ์ พ่อพระไปซื้อรอง
วนมากินน้ำนะผู้ชมครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับพ่อนี่
ไม่รู้ประมาณเท่าไรแล้ว
แต่ว่าสูงน่าดูแหละเนาะ ครับผม ตัวข้างหน้ากี่ปีแล้วครับนี่
อันนี้3 ปีกว่า
3 ปีกว่า
นู่น2 ปี
ไอตัวหลัง2 ปีกว่า ผสมได้ทั้ง2ตัว
ครับจำได้ทั้ง2 ตัวเลย
รับประกันว่าผสมติด
นะ ติดทุกตัวเลย
ติดทุกตัวเนาะ พ่อขายตัวละ
มีแต่คนชอบ
45,000เนาะ
ครับ 45,000
วัวฮินดูบราซิล
ครับ
โอ้หาอ้วนแบบนี้ยากมากเลยนะพ่อนะ อันนี้ให้กินแค่หญ้ากับฟางจริงๆ
ครับหญ้ากับฟางเนี่ยนู่น
แล้วทำไมมันถึงได้อ้วนอยู่เนื้ออย่างนี้พ่อ เพราะอะไรมันถึงอ้วนในขนาดนี้
ก็กินอิ่มทุกวันเนี่ย
กินอิ่มทุกวัน
ครับ
อ๋อ เอาออกทุกวันไหมครับนี่
เอาออกทุกวันเลย
ทำไมถึงต้องเอาวัวออกข้างนอกทุกวันครับ
ให้มันเดินออกกำลังกาย
สำคัญไหม
ครับสำคัญเลยอยู่แต่ในคอกมันอยู่ไม่ได้เนาะ
อ๋อ คือถ้าอยู่ในคอกอย่างเดียวไม่ดี ครับผม
อันนี้ตัวเมียทั้งหมดนี่
อ๋อ
มัดบนไรนี่ทั้งนู่น
เมื่อกี้ที่พ่อบอกว่าเลี้ยงวัวแล้วมันมีความสุขเหรอ
ครับมีความสุขเลยไม่รู้จะทำอะไร
ยัง อายุเท่าไหร่ครับนี่
70แล้ว
70แล้ว
ครับ70
ยังเลี้ยงแบบมีความสุขอยู่
ครับงั้นไงนาไม่มียากินกันนี่บดไอเนเปียให้กิน
อ๋อ มีหญ้าเนเปียด้วย
ครับมียาเนเปียสำรอง
ครับ ครับผม
อันนี้อิ่มแล้วนี่ กินทั้งวัน
กินทั้งวันเลย
ครับกินทั้งวันเนี่ย
<laughs> มีหัวอาหารมีรำบ้างไหมครับนี่
ไม่มีหรอก
เลี้ยงธรรมชาติจริงๆ
เรื่องธรรมชาติ
โอ้ แต่ว่าธรรมชาติแบบนี้พ่อนะ ไม่เสียหายเลยนะ <laughs> ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ครับ
อ้วนดีเลย ทำไมถึงเลือกเลี้ยงวัวฮินดูบราซิลพ่อ
ก็อยากได้แต่ก่อนมันราคามันดี
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ราคาไม่ดีดีใจชาเล่
ครับผมก็เลยตัดสินใจขายตัวละ
ครับ
45,000เนาะแต่ว่าต่อรองได้เนาะ
ครับ ต่อรองได้อีก
ครับผม
ครับ
นี่ผู้ชมครับวัวของคุณพ่อนะครับ มีแต่ตัวสวยๆเลยนะครับนี่ แข้งขาดีทั้งนั้นเลย ตัวนี้คือตัวที่ซื้อมาเท่าไหร่นะพ่อ
ซื้อมา 110,000
110,000
ครับ
กี่ปีที่แล้วครับ
ชัยวัฒน์ฟาร์มที่ชัยวัฒน์ฟาร์ม
2 ปี 2 ปีที่แล้ว
ที่บ้านลำดวน
2 ปีที่แล้ว
ครับ
โอ้
กูนี้เรา ท่านเราบุญครบละสิ
อันนี้พ่อรับทับตัวแล้วเท่าไหร่นี่
ครับ
1,100
1,100
1,000 บาท
จ้ะ
ครับ
พื้นที่ให้บริการที่ไหนบ้างครับนี่
โอ้ มันเศร้าเห็นก็ง่ายเจ๊คลาย เด้อแต่ละแวกได้แท้
อ๋อแถวๆนี้
ใช่
ครับผม
อ๋อน่ะนี่
ใหญ่จริงๆนะพ่อเนาะ
เว่งพอขึ้นคุณเว่งนะ
ยาว
ตัวยาวมากเลยเนาะอันนี้เข้าไปดูได้ไหม
เราดูได้
อ่ะพ่อพาผมเข้าหน่อยทางไหน
<laughs>
โบอยู่เฉยๆ
โอ้ตัวใหญ่นะพ่อเนาะ
ผมนะเว่งพอ
กี่ปีแล้วครับพ่อนี่
ไม่นำเชียงเฮ้ย
3 ปีกว่า
3 ปีกว่าแล้ว
โอ้ใหญ่มากๆเลย
โอ้ทมนะนี่ก็ครบ
แต่ว่าไม่ได้ขายนะ
เต้
ไม่ได้ขายไว้โพพันก่อน
ยืงเลี้ยงมือเชียงไม่ชัวร์ถึงที่เมียลานะ
<laughs> อ๋อ โอ้สวยงามมากๆครับผู้ชมครับ ใช้ได้เลยอ่ะพ่อออกได้เลยครับ โอ้คอกวัวของพ่อนี่มาตรฐานเลยเนาะ
ครับมาตรฐานแหละทำ ทางนู้นก็มาตรฐานเหมือนกันเนี่ย คอกนุ ใหญ่เนี่ยไอ้นุ ทางนู้นตั้ง14 ตัว
14 ตัว
ครับ
คุณพ่ออายุ70 กว่าแล้วนะ
70 กว่าแล้ว
เลี้ยงวัวทั้งหมด
ข้างหมดไม่รู้ไม่เคยนับ
<laughs> เยอะมาก
ยี่ ครับเยอะเลย
ๆให้กินอะไรบ้างครับวัวที่นี่
ให้กินฟางด้วยกินยาด้วย
เมื่อก่อนนี่เลี้ยงวัวพื้นบ้าน
ครับเมื่อก่อนพื้นบ้าน
ครับผมแล้วก็มาเลี้ยงสายพันธุ์นี้เนาะ
ครับ
ครับผม
พัน
ที่คุณพ่อบอกนะว่าสาเหตุที่อยากได้วัวพ่อพันธุ์ก็คืออยากไว้ผสมวัวของเจ้าของ
ครับครับ
ครับผม วัวที่ซื้อมา 100,000 บาทนะพ่อ
ครับ100,000
20,000
ไหน
100,000เท่าไหร่ครับ
111,000
110,000
110,000
พ่อรับผสมตัวละ 1,000 บาท
1,000 บาท
มันได้คืนแล้วหรือยังครับ
<laughs> ยังไม่ได้คืนเลยได้แต่ลูก ได้ลูก7-8 ตัวแล้วของตัวเอง
อ๋อ ตอนนั้นคิดยังไงถึงได้ซื้อวัวตัวผู้มาเลี้ยงครับพ่อ
ก็ให้ ต้มเทียมก็ต้มไม่ติด
ครับผม
แล้วก็อยากได้ตัวจริงว่า
อ๋อ
ไปหาเขาก็นัดวันนี้วันนั้นวันนี้วันนั้น
เราเจอ เขาไม่ค่อยมาทำให้
ครับ
มีปัญหาเรื่องการ ผสม ก็คือประมาณว่า นัดแล้วไม่เป็นนัด
ครับนัดเป็นนัดเนี่ยถ้าไม่ติด ไปบอก ให้มาไม่มา
<laughs>
<laughs> ก็อยากซื้อตัวเองเนาะ
อ๋อ สุดท้ายก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องไปซื้อวัว
ครับ
พ่อพันธุ์มาไว้เป็นของตัวเอง
ครับ
อ๋อ อันนี้คือปมในใจเลยใช่ไหมครับนี่ แต่ว่าพ่อก็ถือว่าลงทุนสูงเลยนะ
ครับลงทุนเลย มาแดงจิมบาบูน
พ่อเลี้ยงตัวผู้4ตัวเลย
<laughs> สี่ตัวตัวใหญ่ๆ
ครับผมทำไมวัวพ่อมันอ้วนจังเลยครับ
ให้กินยาดีกินทั้งวันเลย
กินทั้งวันเลย
ครับ
ครับผม เมื่อก่อนนี้เราได้เอาวัวออกข้างนอกอย่างนี้ไหมครับ
ครับเอาออกทุกวันเลย
เอาออกทุกวัน
ครับ
แสดงว่าวัวที่คอกไม่เคยเป็นโรคขาอ่อนแรง
ครับไม่เคยเปลี่ยนหรอก
แข็งแรงสุขภาพดี
ครับกินน้ำก่อนนี่อยากขายแม่นี่เนี่ย
ท้องไหมพ่อ
ยังนี่ลูกมันเนี่ย
พ่อจะขายเท่าไหร่
อยาก ขาย18,000
18,000
ครับ18,000
แม่ลูก
แม่ลูก
18,000นะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับทำไมถึงอยากจะขายวัวออกเยอะจังเลยช่วงนี้
วัวมันเยอะเหรอ
อ๋อ
ยอยออกขายออก
ครับผม
ขาย
วัวเยอะก็เลยต้องทยอยขายเนาะ
ครับยอยขาย
ครับ เวลาวัวไม่สบายเนี่ยพ่อสังเกตอาการยังไงบ้างครับ
มันอยาก โอ้เป็นไอเป็นอะไรก็หาหมอเนี่ย
แต่ว่าส่วนมากก็น่าจะไม่ค่อยเป็นอะไรเนาะ
ไม่ค่อยเป็นอะไรหรอก
ครับผม ตอนนี้เจอวัวราคาถูกรู้สึกยังไงบ้างครับ
<laughs> รู้สึกว่าอย่าลมจมแล้ว
วันหนึ่งนี่ลงทุนกับวัวเยอะไหมพ่อ
ไม่ต้องลงทุนหรอกทุกวันนี้ไม่ลงทุนหรอกลงทุนเริ่มแรกนะซื้อฟางมา70 ก้อนนะเกือบหมดแล้ว70
ครับผม
ก้อน
ตอนนี้ไม่ได้ลงทุนแล้ว
ครับ
พ่อบอกว่าเลี้ยงวัวพื้นบ้านนี่ตัวเล็ก
ครับตัวเล็ก
แล้วมันมีข้อดีอะไรบ้างไหมครับไอ้วัวพื้นบ้านนี่
โอ้ขายไม่ได้ราคาหรอก ตัวมันน้อย
วัวพื้นบ้านนะ
ครับ
ขายไม่ค่อยมีราคา
ครับ
แล้ววัวพวกนี้นะครับ
พวกนี้มีราคานะ
พอได้ใช่ไหม
แต่ก็ราคาพอได้
ครับผมอ่ะไปหนึ่งนะผู้ชมครับตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับครับตัวนี้เลย
เดี๋ยวให้ดูชัดๆก่อนนะ
ครับ
แม่วัวกี่ปีครับนี่
4 ปีกว่าแล้วนี่ลูกสอง
ลูกสองเนาะ
ครับลูกสองแล้ว
พ่อขายแม่ลูกเท่าไหร่นะ
แม่ลูก 18,000
18,000เนาะ
ครับลูกตัวผู้
ครับผมลูกก็พ่อพันธุ์ในคอกเลย
ครับพ่อพันธุ์ในคอก
ครับผม
ไป อันนี้น้องอันนี้น้อง
คอกวัวใหญ่มากเลยนะผู้ชมครับทำไมถึงทำคอกวัวเป็นเหล็กครับพ่อ
แต่ก่อนอยากคุณวัวเหรอถึงวัวมาคุณเยอะ
ยังไงนะครับ เมื่อก่อนพ่ออะไรนะ
ซื้อ ลูกไงลูกก็ว่าจะซื้อวัวมาคุณ
ซื้อวัวมาขุน
ครับทำคอกให้มันใหญ่
ครับผม แล้วสุดท้ายได้ขุนไหมครับนี่
คุณ
กำไรหรือขาดทุน
กำไรแหละ
อ๋อเมื่อก่อนนี่เลี้ยงวัวขุน
ครับวัว
ได้กำไร
ครับได้กำไร
ทุกวันนี้แหละครับ
ทุกวันนี้เลี้ยงไม่ได้กำไรหรอก
อ๋อ
มีแต่จมเหรอ
ครับผม แสดงว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ขุนแล้ว
ครับเลิกคุณแล้วเลี้ยงเลย
ขายลูก
ขายลูก
ตอนที่เลี้ยงวัวขุนนี่ลงทุนก็ถือว่ายังได้กำไรเนาะ
ครับได้กำไรนะวัวมันแพงตอนนั้นวัวมันแพง
ตอนนี้ถูกมาก
ถูกมากเลยตอนนี้
รู้สึกท้อใจไหมราคาวัวถูกๆนี่
โอ้พอใจเลย
ท้อเลยอ่ะ
เลี้ยงแล้วก็พอใจเลย
ทำไมเวลาวัวเข้าคอกนี่พ่อจะต้องแกะเชือกออกทุกครั้งครับ
แค่เชือกให้มันติดนะติดโคลน
อ๋อ คือถ้าเราเอาทั้งยาวๆนี่ติด
ทางยาวเดินไปได้มันติด
ครับผม ก็เลยเป็นสาเหตุว่าเวลา
ถอดออก
วัวเข้าคอกก็ต้องถอดออกเนาะ
ครับถอดออกครึ่งหนึ่ง
ถ้าไม่ถอดออกนี่ก็มีสิทธิ์ติด
ครับ
ขี้โคลนติดอะไรได้
ครับติดที่โคลน
ครับผม ในฐานะที่พ่อเลี้ยงวัวมาก่อนเนาะเคยคิดไหมครับว่าวัวมันจะราคาถูกขนาดนี้
ไม่เคยคิดหรอกไม่เคยคิดหรอก ได้เท่าไรก็เอา
วัวถูกมาก ทำไมนายกรอบนี้ทำไมไม่วัวอะไรก็ไม่แพง